ไม่มีความหมายสักเท่าไหรถ้าเธอไม่มั่นใจกับสิ่งที่ฉัน
ครับ เรือออก10 โมงนะนั่งไหม นี้เรือช้าแล้วออกแล้วนะ50 บาทมั้งหรือ60 บาทนะตอนนี้นะ60 บาท อันนี้ของเราไปกลับ300ก็คือขาละ150 บาท รอแป๊บหนึ่ง10 โมงกว่าๆแล้ว เรือออกแล้วนะทุกคน10 โมงตรงตอนนี้10 โมง 10 นาที ตรง ครับ จะแซงเรือช้าแล้วที่ออกไปตั้ง10 นาทีที่แล้วนะ โอ้โห ไปแล้วครับ เจอกันบนเกาะครับ เรือวิ่งแป๊บเดียวขึ้นน้ำแล้ว เร็วมาก โอ้โหไม่โดนโดน โดนโอ้ยโดนโดน10 นาทีทุกคน ถึงแล้ว นะครับเกาะเสม็ด เดี๋ยวเราไปเดินเข้าก่อนแล้วไปเช่ามอเตอร์ไซค์นะ เข้ามาแล้วก็เตรียมบัตร จ่ายตังค์นะ คนละ40 บาทไม่มีสแกนนะครับ ค่าเข้าอุทยาน แล้วก็ได้รถเช่านะติดจากเซเว่นเลย นี่นะครับ400 บาท ไปอันนี้เราเลือกที่เบาะใหญ่นะเพราะเรามีกระเป๋า ลูกหนึ่งไว้ใต้เบาะรุ่นอื่นมันบล็อกมันเล็กใส่ไม่ได้ แล้วก็ตามหาที่เป็นบล็อกใหญ่ โอเคไป ไปจ้า
ตอนไปไหน
ไปทางสายแก้วก่อน
ไปสายแก้วไปหาที่พักกัน
ไปหาที่พักก่อนเผื่อได้เราจะเดินไม่ไกล
แต่ว่ามันจะมีที่พักที่ราคาแพงอะสิเราจะแบบ
ใช่
ไม่ไหวอะสองคนอะ
อืม
หน้า800เต็มปะ
โอ้โห
มันไม่เขียนป้ายว่าเต็มนะ
อืม
800
โอ้โหรถมันแรงอ่ะ
ไป ตอนนี้เราจะไปที่หาดทรายแก้วสัก นี่มีห้องว่าง
เออ หาป้ายมันไม่ออกป้ายมันเอาไปแอบ
ก็ลองมาถามก่อนนะคะว่า อุ้ยเล็บแรกของเราก็ไม่ได้แล้วเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้ที่พักไหมจ๊ะ คืนนี้
ดูว่าได้กี่ที่กี่ที่จะได้ที่พัก ไป
หามาที่ที่3เนาะ
ใช่เมื่อกี้เจอป้าซักผ้าอยู่
ป้าซักผ้าตรงนี้เดี๋ยวถามป้าป้าบอกว่ามี
ป้าบอกว่ามีว่างเดี๋ยวไปดู
ไปดูนะคะ
ลองเรียกดู
ใช่นะ แต่ก็เหมือนลูกครึ่งอยู่นะป้าเหมือนลูกครึ่งอยู่นะ
หรือไม่ก็
ห้องนี้ ได้ขอให้เป็นแอร์พัดลมไม่ไหว
แอร์ขอดูหน่อย
ค่ะ
ห้องนี้เป็นแอร์นะครับ อ๋อได้ครับ
โอนกับป้าข้างล่างเนาะ
เขาชื่อป้าซาร่าครับ
ป้าซาร่า
ป้าซาร่า
นี่เราได้ห้องแล้วนะคะทุกคน
อาบน้ำกันเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะไปกินส้มตำกันนะครับ ไป ลงไงนะ พี่ไม่ละลงอ่าวไผ่นะเดี๋ยวพาไปดู โอ้แลกบัตรก่อนนะก่อนไปกินข้าว
แต่ละข้อมือนะคะก็จะมี QR code ที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวคนจะเยอะ
บัตรเข้างานแล้วก็บัตรประชาชนนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ลืมเอาบัตรประชาชนมาสามารถใช้ดิจิตอล ID ได้นะคะ
นี่นะครับ เรามาถึงร้านส้มตำแล้วนะ ส้มตำลุงกบนะครับ นี่นะ มอเตอร์ไซค์จอดด้านใน ตรงอ่าวไผ่นะเลยไปนิดเดียว นี่นะครับ ไก่ก็มี นี่ทำไมไป สั่งส้มตำกันก่อน เมนูแนะนำ นี่รถจอดด้านในนะ แล้วครับ
มาก
นี่ส้มตำเรามาแล้วนะ ไม่ใช่ส้มตำดิ ไก่ย่างน่องแล้วก็คอหมูย่างนะ มานี่มาแล้ว โอ้โห ลาบ
ลาบหมู
อันนี้เลย
ไหลบัวกุ้งค่ะ
โอ้โห เราได้ที่พักแล้วเราไม่ต้องกลัว
ข้าวหมูย่างอร่อยมาก
เจ๊ส้มตำเจ๊กบ
ลุงกบ
ลุงกบฟังไม่ใช่ไหม
ต้องสั่งอร่อยมาก
สุดยอด
อร่อย อร่อย
เอ๊กินก่อน
อร่อย
ไปเรามาแล้ว น่ากินน่ากินตำไทยทะเล นะ กินข้าวแมวด้วย ที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะได้ QR code มาแล้วก็ ไป เข้าได้บ่ายโมงเป็นต้นไปเราไปคาเฟ่กันก่อน ไปจ้า
แล้วเราก็ไป
นี่เรามาคาเฟ่แรกนะสกู๊ปการ์เด้น จอดข้างในนี่เลย
นี่เข้ามาตรงนี้
จะแทบจะเข้าไปแล้วน่ะ อีกนิดเดียวก็เข้าแล้วน่ะ นี่นะครับ ไปจ้า
อู้สวน
ไป เข้าไปจ้า โอ้ มีสวนด้วยนะ นี่นะครับโอเค ไป ที่นี่เขาไม่มีกาแฟต้องไปเขาตรงสาขานู้น
เราไปสั่งกาแฟข้างหน้าใช่
ไป
แล้วก็มากินตรงนี้
แล้วมากินตรงนี้ได้
เนาะ ใช่เพราะเป็นอันเดียวกัน
อ๋อ โอเคเป็นอันเดียวกันนะ
เออ อันนี้เขาจะขายขนมกับไอติมเป็นหลัก
อือฮึ
ถ้าเครื่องดื่มให้ไปข้างหน้านู้นใกล้ๆกับ
คาเฟ่ตรงนู้น ไปจ้ะ
ออกทางนี้ก็ได้
ออกทางนี้ไหม
ไม่เอาอยากไปแบบนี้
เราจะไปรูแคบๆ
เออ นี่ถ้ามันออกดอกสีเหลืองมันสวยมากเลย
อ่ะ
เราเข้ามาที่สายแก้วนะคะสายแก้วบิ๊ก คาเฟ่อยู่ข้างในนี้ อันนี้จะมีเครื่องดื่มหลากหลายอันนู้นจะขายแต่
ไอติม
ไอติมกับขนม
ขนม
เดี๋ยวเราซื้อกาแฟนี้แล้วก็ไปนั่งกินไอติมกับขนมที่นู้นได้เพราะแอร์เย็นมาก
ใช่
อันนี้ก็จะติดทะเลนะ
ไปจ้ะ โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไปสั่งกาแฟกันก่อน
เราเคยมาไหม
ที่นี่ไม่เคยมั้ง
นี่
อ๋ออันนี้
สวัสดีค่ะ
เข้ามาแล้วแอร์เย็น
คุณมัทฉะค่ะ เอาเอสเย็นหวานน้อยค่ะ เรียนนี้น่ากิน เนี่ยสิโอ้โหน่ากิน
มาดู มาแอบส่องดูได้นะ อ๋อนี่คือเครื่องเสียงอยู่นี่
มีสองเบอร์อีกเบอร์นึงโทรไม่ติด
เนี่ย อ๋อ อันนี้ได้คาเฟ่ <laughs> ได้ไม่ใช่เรามาคาเฟ่ ได้น้ำมานะแป๊บนี่เราก็มาพักหลบแดด
คาเฟ่อะไร
กินก่อน นี่ติดเวทีเลยนะที่เนี่ยชื่อว่าอะไรนะเสม็ดอะไรนะ
ทรายแก้วบีช
ทรายแก้วบีช ถ้าไม่มีบัตรนี่นั่งโต๊ะดูแบบ VIP ก็ได้นะบัตรต้องโต๊ะ 4,000
ไม่มีบัตรได้ไงต้องมีบัตรอยู่ดี
ไม่มีก็ได้
แต่ว่าราคามันก็จะ4,000 6,000 8,000
ใช่ โอเคแล้วแต่โต๊ะมาเรามากินก่อนนะ เริ่ม test เสียงแล้วทุกคนตอนนี้จะประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เริ่มคอนเสิร์ตเริ่มคนแรก 3 โมงเย็นนะครับ
ตอนนี้เราแปลงร่าง จะเข้างาน หนูกางเกงเหลือง
เหลือง นี่เราก็เตรียมเข้างานนะทุกคน หาดทรายแก้ว อันนี้ถึงจุดตรวจบัตรแล้วมั้ง
สำหรับท่านใดที่มาถึงงานแล้วนะคะ สามารถแสดง QR code ที่จุดเข้างานเพื่อรับ wristband นะคะ แต่ว่าต้องแสดงบัตรประชาชนแล้วก็บัตรแข็งควบคู่กันด้วยนะคะ
ไปครับ
ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะงานเสม็ดอินเลิฟนะคะแล้วยังมี merchandise เสื้อสวยๆเก๋ๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 490 บาทนะคะ สามารถติดต่อซื้อได้เลยนะคะบริเวณกองบริการกลางตรงนี้ค่ะ ท่านใดที่มาถึงแล้วนะคะ สามารถแสดง QR code เพื่อรับ wristband นะคะ แล้วก็ ขณะที่แสดงนะคะ ขอรบกวน
เป็นไงได้แล้วใช่ไหม เสม็ดอินเลิฟ ไป
มันก็ยากจะให้อภัยถ้าจะเกลียดกันในวันสุดท้ายก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้รู้ว่าไม่ Supergirl นะครับผม Superman Supergirl ทุกคน เพลงนี้มีชื่อว่า Kryptonite นะครับผม Let's go
นี่สมาชิกนัดนะ ว่าจะไปไหนกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องเปิ้ลอยู่ไหมครับ น้องเปิ้ล ยังไม่หลับใช่ไหมจ๊ะยังไม่หลับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเวที เรารู้จักกันไหม น้องเปิ้ลชอบกินอะไร ที่รถ ลอยบนฟ้าสีคราม มา มองตรงนี้ไม่เจอมองตรงไหนก็เจอในกันเดียว อยากจะพบเธอจริงๆว่ากันมาว่ารักนั้นทำให้เราได้ดูเซ็กซี่อาการคือการจูงมือเดินคืนและไปโผล่ตรงไหนมา เหมือนกัน เหมือนเก่าครับ
มันร้องแบบนี้ครับทุกคน สมัครแล้วจัดมาดัง ฟังฟังฟัง ฟัง listen มันไม่ใช่อาการคึกคะนองอะไรนะ มันอันตราย เพราะฉะนั้นความปลอดภัยของพวกมึงสำคัญที่สุด ขยับเข้าหากันให้มากกว่านี้ ผู้ชายมีแค่นี้ไหมครับวันนี้ ช่วยไหวไหมช่วยน้องไหวไหม เอออย่างนี้ดิวะ เข้ามาเข้ามาอย่าเข้ามาเข้ามา ดูแลด้วยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ มึงโดดกูโดดวะ โอเค one two one two three วงดนตรีวงนี้มีชื่อว่าโลโบ โลโบ ด้วยรักและเคารพอย่างสูงพวกเรา โล โม โซ
ไม่มีความหมายสักเท่าไรถ้าเธอไม่มั่นใจกับสิ่งที่ฉันงแงแต่เมื่อไม่เคยฟังกันแค่ลองเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำต่อ หัวใจจึงกำเนิดใสเขาคอยทำร้ายตัวเอง เป็นแค่เงา ไม่ต้องเขินฉันแค่เงา
ที่เช้านี้นะครับ ที่พักเราไม่มีข้าวนะแล้วก็มากินข้าวที่ข้างนอก นี่เป็นศูนย์อาหารนะ นี่นะครับอยู่ข้างทางเลย ก่อนถึงเซเว่นนะครับ กินข้าวกันก่อนแล้วกลับบ้าน
บ้านเหลี่ยมเหรอ บ้านอะไร
กินข้าวเช้าเสร็จแล้วเราก็มาต่อคาเฟ่ก่อนกลับบ้านนะครับ นี่ ทะเล คาเฟ่ประจำนะทุกคน ไป สั่ง กาแฟกินกันดีกว่า เฮ้ย เยอะหมดเลย ไปกันครับ ครับ ไปสั่งกาแฟกัน ดูเค้กก่อนเลย เอสเกนหวานน้อยครับ ครับคืนมอไซค์เรียบร้อยแล้วครับ ไปกลับ รอเรือโอ้คนเยอะนั่นจะออกเต็มออกเต็มออกมั้งเนี่ย นี่ของที่ระลึกเรา ไปกันครับ เรือมาแล้วนะครับสองคนครับ ไปกันจ้า ถึงฝั่งแล้วทุกคนไปกี่โมง 10:30 กว่า ไปกลับบ้านเรา เสม็ดอินเลิฟนะครับ เย้ปีหน้ามาใหม่
ขอ line up นักร้องดีๆ
<laughs>